นี่คือสารอันตรายเร่งไขมันพอกตับขั้นสุดครับ เขามีชื่อว่า High Fructose Corn Syrup ครับ เวลาที่ร่างกายของคุณได้รับสารนี้เข้าไปนะครับ เขาจะพุ่งตรงเข้าไปที่ตับของคุณครับ ทำให้เกิดไขมันพอกตับ นานวันเข้าเกิดตับอักเสบครับ ยิ่งนานวันไปอีกเกิดตับแข็งครับ ร้ายแรงที่สุดคือจะเสี่ยงโรคมะเร็งตับครับ และนี่คือ สิบ อาหารที่มี High Fructose Corn Syrup สูงครับ อันแรกเลยคือคุกกี้ อันที่สองไอศครีม อันที่สามช็อกโกแลต อันที่สี่แยม อันที่ห้าซีเรียลอาหารเช้าครับ อันที่หกซอสมะเขือเทศ อันที่เจ็ดเยลลี่ อันที่แปดน้ำผลไม้กล่อง อันที่เก้าน้ำอัดลม อันที่สิบบิสกิตหรือเวเฟอร์ครับ หากคุณพลิกผลิตภัณฑ์ก่อนซื้อนะครับ จะเห็นคำว่า High Fructose Corn Syrup เขียนไว้เลยชัดๆครับ ให้คุณหลีกเลี่ยงสารนี้ครับ คุณจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับ อยู่กับผมหมอแบงค์ Food Doctor